ท่านเจ้าบ้านขอมาระบบฐานรากไร้รอยต่อ เทพื้นกับคานเป็นเนื้อเดียวกัน ที่ผมทำเองก่อสร้างเองไม่จ้างผู้รับเหมา ค่าใช้จ่ายตกตารางเมตรละกี่บาทไปดูกัน เริ่มจากโครงสร้างฐานแผ่ ใช้เหล็กข้ออ้อย 12 มิล 34 เส้น คอนกรีตแรงอัด 240 6 คิว ไม้แบบรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 17,856 บาท โครงสร้างพื้นกับคาน คอนกรีตแรงอัด 240 28 คิว เหล็กกลม 9 มิล 230 เส้น เหล็กกลม 6 มิล 75 เส้น เหล็กข้ออ้อย 12 มิล 108 เส้น รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 15,558 บาท ค่าใช้จ่ายอื่นๆ แมคโคร ดิน ทราย อิฐบล็อก ปูนก่อ คนงาน 5 คน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 53,220 บาท ค่าใช้จ่ายทั้งหมดแบบปัดเสร็จแล้ว 176,700 บาท พื้นที่ฐานรากทั้งหมด 132 ตารางเมตร ตกตารางเมตรละ 1,350 บาทครับ ราคานี้คือเผื่อให้แล้วครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลให้ท่านเจ้าบ้านไว้เป็นแนวทางครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ้านสวนเศรษฐคุณด้วยนะครับ